อยู่ไหนก่อน
มาแล้ว
กูต้องไปรับมึงด้วยนะ
โอ้ยตก
มึงอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว คงกูลบ800
มือนี่กูไปดิ
ไม่ได้จะจบละอีพีแล้วนะ
เราต้องใช้ว่ะเพื่อน
เฮ้ยกูไม่ได้โกงนะ
ไม่งั้นกูตายแน่
EP 1 2 กูไม่ได้โกงนะ
โอเค
เอาทานไปยัดในเตา
อะไรเนี่ย
นะ ทานจะได้เตา
มีเปล่ามี
เออจะได้ทำอาหารที่ดีๆแดกไหม
ไหนวะ
อุ้ยเลย
โอเค
ยัดยัง
ยัดแล้ว
เอออุ้ยชื่อขาวไววะ รออาหารอีกสัก10 อัน ดูเจอบวกเลย
ใจเย็น
ถ้าตายแล้วเกิดใหม่ตรงนี้อยู่ดีมึงเซฟ เตียงกูเตียงข้าว เอานอนนอนนอน เออเซฟ เนี่ยถ้าตีมังกรอย่างเดียวนะกูปาข้อมาให้ครบแล้ว ตายแล้ว4-5 รอบ ชุดเกราะกูจะพังด้วยโล่ก็จะพังแล้ว
ดูไงวะ มันดูยังไง
สีเขียวอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยกูกลางๆแต่หมวก
กูซาไปฟาร์มให้
กูใกล้พังละหลอดม่วงอะไอ้ม่วง <laughs> หลอดส้มอะ
เออ
เฮ้ยใครปลูกอะ
ที่เหลือของมึงเนาะเอาเลย ที่เหลือห้ามึงกลัวแค่นี้พอ
นี่คืออะไรวะพริกเหรอ
โอ้ไม่อิ่มแล้วก็ไม่ดีด้วย นี่ไปกินกูบักไอ้เหี้ยสัตว์ มึงเห็นแค่นี้นี่ทำนานเนี่ยเอาของอะไรเนี่ย อาหารรอเข้าอ่ะ
เห็นไหม
เนี่ยเงาเลยเนี่ยห้าเนี่ย
โอ้
เออ รอสัก10หมดเนี่ยหมดเนี่ยเราค่อยลงเลย โอ้พูดอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วกูตายขึ้นเลย
กูมีเพชรอยู่
อ่ะน่าจะพอ
กูมีเพชรอยู่อันหนึ่ง
จะไปทำอะไรไหมล่ะ มีเพชรอยู่อันหนึ่ง
เก็บไว้
อ่ะมีสองจะเอาทำดาบทำที่ขุดอะไรแล้วแต่มึง
ไหนวะอ๋อนี่
ให้ไปเลย เอาถังน้ำไปด้วยอันนึง
ทำอะไร
มี Enderman อยู่นั้นไง
หยิบไม่ได้แม่เย็ด
Enderman มากลัวน้ำอีกอย่างหนึ่งถ้ามึงไปอยู่ขึ้นมาหรือมึงต้องกระโดดลงมึงก็ MLG ลงมาแล้ว
นี่คืออะไรวะไอรอน เก็บถังน้ำมาแทนแล้วกัน
ดูอาหารข้าวเสร็จยัง เออเอามาลง นี่ จะได้รู้ไหมว่าอยู่ไหน แค่บอกมากๆไม่ได้ใช้แล้วนะ
ไป
ไป ลงไปเลย
ลงไปไหนวะ
ลงไป
คืออะไรวะเนี่ย ฮะ ทำอะไรเนี่ย
มันมาถึงแล้วอ่ะกูฟาร์มอะไรให้ครบแล้วไง ไปยังพร้อมยัง
เออ เออ
มา ขึ้นมา ก็ขอให้จบภายใน20 นาทีเลย
มา
อยู่ตรงไหนแผงลอย เอาวะ
Let's go.
มึงโดดไปเลยใช่ไหม
ถ้าตกไฟตายป่าวะ
ตาย ก็คือตกโลกแหละ ทางดีๆ อะไร ขึ้นเลยให้มันมึงเนี่ย
ขึ้นกูขึ้นตามมึงอยู่เนี่ย
เอ้าไอ้สัส
กูขึ้นยังไงอะ
เดี๋ยวกูพูดบล็อกไปแล้วหาทางเดินที่มันปลอดภัยง่ายๆหน่อย ไป อย่ามองหน้า Enderman ก้มหน้าคอยก้มหน้า
กูไม่กบ มันมองหน้ากูมองหน้ามันกลับ
มึงมองหน้ามันมันก็ลุมกระทืบมึง ธนูมีอยู่5 ลูก เอาแล้วมึง
ไม่มีเตียงเลยวะ
จะยิงโดนไหมเนี่ย
กูมีแต่ดาบเลยตอนนี้ ร้อยแล้ว
มองหน้ามัน เพื่อไว้ยิงมังกร เพื่อไว้ยิงไอ้ลูกไอ้ดิจิตัล โดนไหมอย่า โอเคธนูหมดแล้วไปต่อบล็อก
ให้กูต้องบอกทำอะไร
ถึงเสา
โอ้ยอะไรเนี่ย
ต้องมาตีลูกแก้วไง ลูกแก้วข้างบนนะไม่งั้นมังกรมีเลือด อุ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดน Enderman ตอก
ไปคนละเศร้าดิเฮ้ย
ไปเศร้าหน้าเศร้านู้นนะ
แล้วแต่มึงที่มันยังมีคิตตันอยู่อะจะได้ช่วยกันตี
นั่นคืออะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้คิตตันที่มันลอยอยู่บนฟ้า
กูจะตายเนี่ย เอ้า
เอา สัตว์
จะตายคู่เลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต่อบล็อกแล้วมีบล็อกอีกไหม
มี
เออบล็อกไปเยอะ
กูมีหินเป็นร้อยก้อนเลยเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยเอออุตส่าห์ขึ้นเอา อุตส่าห์ขึ้นไปถึงแล้ว
ลงมาอย่างเนี่ย กูไปนะ
เออไอ้เหี้ยค้างบ่อย
โอ้ยกูแลก โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะแลกบันไลเลย แล้ว
เฮ้ยไม่กระโดดออโต้
Enderman เอาไงกูอะ
ใครมาตีกูเนี่ย
กูไม่ตีนะ Enderman ตี
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้มองหน้าแม่งเลย เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงตายเหรอ
เออกูยังไม่มองหน้าเลย ก็เดี๋ยวพักไอ้เจ้าแม่งแม่งกดตีกูแล้ว ดูดิคนดู
คริสตัลคือไหนใช่ปะ
เออไอ้ที่ลอยอะลอยอยู่ห่างๆแล้วพอตีแล้วมันจะระเบิด
ให้กูตียังไงอะ
เอาบล็อกกั้นไว้แล้วค่อยตีก็ได้
บอกอะไรกันหินนะ มีอะไรเนี่ย
เออกั้นไว้สักสองบล็อกอะแล้วมันก็อยู่ล่างหิน แล้วค่อยตี เออก็ง่ายดี
ถ้าเราอยู่ที่สูง Enderman ตีโดนปะ เอ้า
เออมันก็วางขึ้นมา ตาคำเดียวกู
ใครมาตอกกูวะ เอาลูกแก้วมาทำอะไรได้วะ
ฮะ
เอาลูกแก้วมาทำอะไรได้
ทำอะไรไม่ได้ แต่มันไอ้นี่ช่วยฮิวเลือดมังกร ก็เลยต้องตีมันในนี่ให้แตกก่อน เฮ้ย เออไอ้เหี้ยเกือบตายไงไอ้สัส MLG กูจะรอดไหมเนี่ย แบบปลอดภัยดีกว่า
ทำไม ต้องมี Enderman ด้วยวะเนี่ย
เอาก็มาโลกมัน เอาโลกมันนะช่วยไม่ได้ ตอนนี้ไฟพังเลย
อะไรเนี่ย
อะไร
อ้าวกูเป็นไรอ่ะ
ตกใจที่สูง ไอ้เสานี้กูพังได้ชิบหาย
ไม่แล้วเมื่อกี้กูโดนอะไรตีอ่ะมังกร
น่าจะใช่เออใช่มังกรกูเห็นรอยต่อมันเลยไอ้เหี้ย มันพ่นขี้ปากมันใส่มึง
ที่กูต้องมาไล่ไป
อุ้ย ติดอะไรกูว่า เนี่ย ไม่ค้างไม่ไหวไม่อัปเดตอะไรค้างบ่อยมากเลย
เชี่ยไม่โดน
โคตรแม่ม MLT ไม่ได้เลย มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไอ้ ทำไงให้ไม่ให้มังกรมันตีได้วะเนี่ย
หลบ
ลบยังไง
ไม่รู้
แต่กูเป็นดีแม่งเลยละ
ทำได้ก็
เฮ้ย เฮ้ย อย่าตีกู เอาอะไร
มีกงด้วยนะ
เฮ้ย
อะไร
เอ้ากูตายเว้ย เดี๋ยวกูไปเอาน้ำก่อนจะเป็นดีม
เอ้าแล้วมึงข้างน้ำไง
เออ
อุ้ยอุ้ย มัวแต่มองหน้าจอมึงเหี้ย เกือบตาย แล้วถังน้ำมึงอะ
อ๋อนี่ เชี่ยไปไม่ได้
ขึ้น
10 นาทีแล้ว
ฮะ
10 นาทีแล้ว
15นะ ฟักยู
กูว่าไปตีกันเลยเถอะ
ซึ่งพื้นที่กูจะไม่พอขออนุญาตตัดภาพไป
ใช่ขออนุญาตตัดภาพด้วย
แล้วกูบอกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่ตรงนี้
ครับตอนนี้
ยาก ไปแน่
เราตีลูกแก้วหมดแล้วนะครับ
ฟาดแม่งก่อนเลยนะ เฮ้ยทำไมมันดูเลือดน้อยวะ
โอ้ย มังกรอยู่ไหนวะ อ๋อ ใครไม่รู้ธนูบ้างวะ
อุ้ยอุ้ยมีแต่ว่ามันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
ตอนนี้ผมมีแค่ดาบนะ
ไอ้ดาบได้ดาบได้
ดาบเหล็กอยู่เวน
เอาได้กูตีมันด้วยดาบเหล็กนี่มึงดูเลือดมาดิ
ได้อะมึง
แต่มาไงเนี่ย เฮ้ย
ตีไม่โดน อ๋อโดน
ตีคอ มันไม่ได้มองหน้ากูเลยมันไป
โอเคครึ่งหลอด
เฮ้ยมึงออกไปจากเตียงเพื่อนกูดิ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย รังสีแกมมาไอ้สัส
เออรออีกสักพักเวลามึงโกรธมึงกลายเป็นไอ้ฮักเลย เกียร์ทีแล้วเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ล้างแล้วนะ
เอ้า The fucker เอาเพื่อนเรื่องมานอนอะไรเตียงกูเนี่ยเฮ้ย
นั่นแหละที่ห่วง
มึงเหงาวะ
กูไม่ได้มองหน้ามันนะตีไม่ใช่เหรอ
อยากมีเรื่อง กูคาบดาบเพชรได้ปะวะ
เดี๋ยวก่อนเออครับก็ครับ
ต้องใช้เพชรกี่อัน
เดี๋ยวกูล้างไอ้นั่นแม่เดี๋ยวกูล้างแมปเดี๋ยวก่อน
มันต้องใช้เพชรกี่อัน
ฮะ
ดาบเพชรต้องใช้เพชรกี่อัน
สองก็เหมือนดาบทั่วไปแหละ
กูมีสามแต่กูไม่มีไอ้นี่วะ
ไม้เหรอ
ไม่มี <laughs> ที่คราฟ
เอาก็คราฟอีกต้นไม้ตรงนั้นเต็มเลย
อ๋อนี่ เห็นละเห็นละ
มาดูว่ากูจะตายไหมแต่น่าจะตาย
พร้อมทุกคนได้กูคราฟดาบเพชรก่อน
มีเตียงเลยตอนนี้ อาวุธร้ายกาจ
นี่ได้แล้ว ดาบเพชร
มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
เอ๊ะแค่นั้นละ
มันไม่ยอมลงมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยแลกโอ้ย
มันไม่ยอมลงมาเฮ้ย
เอาเราไปตรงไหนวะอ๋อ
ดักร่อนมึงลงมา นั่น ลงมาแล้วลงมาลงมาแล้ว
ดาบเพชรตีแรงเหรอ
แรงแล้ว เอาเฮ้ย
มากูจะไปแบก
มันไม่ลงมาเฮ้ย ไปได้อยู่ ครับยืนรอเลยอะ
เฮ้ยอะไร หมานุ่มมึกมาตี Enderman ตายวะดาบเพชรอะ
ตายแต่ต้องหลายรอบเลย เออ
มันเอาแล้วมันเริ่มเอาแล้ว
ไอ้คิววางเตียงไว้ได้เออ โอ้ยกูจะตายด้วยเออ มันลงไป มีเตียงไว้ในตัวระเบิดหน้าหมดเลยอะ
เอา เอา
เดี๋ยว
อะไรวะ
เซิร์ฟเวอร์ ตายเลย
เดี๋ยวทุกคนมาแล้วเดี๋ยวทุกคนมาแล้ว
เดี๋ยวทำไมมันไม่ตายวะทำไมเลือดมันดูเพิ่มเลยวะ
โอ้มาตายเลยสัตว์ เอา โอเค
เฮ้ย Enderman มึงมาตรงหน้ากูเองนะกูไม่ได้มองมึงนะ
เกมจะออกแรกๆหน่อยนะครับทุกคน เกมก็จะแอบออกแรกๆหน่อยนะครับทุกคน เมื่อกี้ก็ตกลาวาไอเวน
เฮ้ยอุ้ย มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ตาย
ไอ้เกือบตายเรากัน
อุ้ย โอ้ย สงสัยมันมาแดกเตียงพอดี เลือดไม่ลดเลย มีเตียงก็วางเตียงอะ
ดีมาดิมาดิควายมาดิ มึงบินมามึงบินมา ไปห้าโคตรเตียงเอาไปมึงอะ
หมี หมู่บ้านเป็นเบือเลย แต่กูเป็นตัวประตู
อะไรตีไม่โดนวะ
ไม่ตรงเอา แล้วเหมือนอยู่ตรงไฟ ฝั่งน้ำ มันก็เหมือนกัน ไม่จะวางน้ำวางเลย
ไอ้เหี้ย วางไม่ทันเลยสัส ไอ้เหี้ย
มึงควรวางตั้งแต่แรก เพราะเมื่อกี้กูระเบิดเตียงมาเมื่อกี้
ถ้าไหน infinity ป่ะ
ไม่ ยกเว้นแต่มึงจะวางน้ำสองบล็อกอะ
จริงเหรอ
เออ โอ้ย
ตายปะ
แม่งแดกน้ำกูไป ไอ้เจ้าเอ็นเดอร์ดักก้นแม่งแดกทุกอย่างแดกน้ำกูอีก
เฮ้ย ต้องจัดของจริงละเอาเหี้ย
เออ
ไอ้เวร ตายไง
เออมันแดกน้ำกูไปด้วย วางทีห้าเลย
รอ
ไปเลยไปเลย
ทำไร
ขโมยน้ำ ขโมยน้ำแม่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยมึงอะ
กูต้องมีน้ำไงกูเลยขโมยน้ำนี้จากสวน ไอ้เหี้ยดิ กูว่าละ แม่งจ้องหน้าจอกูทำไมกูว่าละ
เอง มาครับทุกคนเราจะมาตีมังกรให้ตายกันนะครับก่อนที่ไอ้บอสจะมา เฮียเราลังสีกัมมาเฮียเนี่ย เตียงพร้อมนอนเลย <laughs> ใช่ป่ะบอส
โอ้ย
มึงดับไฟได้ไหมนะ
มึงนอนดิมึงนอนดิ
ดับไฟได้ไหมนะเออก็ดับได้อยู่เว้ย
ก็ดับได้โอ้ย มึงมาตี ไอ้เหี้ย มึงเกิดมาตีตกโลกเลย เตียงรวมอะไรนี่ระเบิดใส่น้ำมังกรมันจะได้นี่ตายไว
แล้วมังกรไปไหนวะเนี่ย
ไม่บอก
กูต้องตีไอ้ควาย <laughs> นิ่งดิไอ้เหี้ยเฮ้ย
จริงไหมมึง
กูตีไม่โดนเลยเนี่ยเออโดนละ พี่กูตายแล้วเนี่ยแต่
มึงดูวางมันสิเหี้ยอะไรตัวหน้ากูเลยเนี่ย กูจะขึ้นไงอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้กูไม่มีน้ำ <laughs> เอามี
ไอ้เหี้ย
ขโมยน้ำจากไส้น้ำแห่งดิน ไส้น้ำแห่งชีวิตนะครับทุกคน โอ้ยเฮีย
โอ้มันบินมาแล้ว ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะมึงไอ้สัตว์แกล้งกู
ไอ้เหี้ยเราไม่วางน้ำไปเลย
ไม่วางไอ้เหี้ยมีอยู่บล็อกเดียววางน้ำกูน่ะ
แอะไม่แดกหรอก เอาน้ำกูคืนมาด้วยไอ้เวร
ไม่ให้
อะไรเหี้ยอะไรเหี้ย แรมซี่เหี้ย
เกมพวกมันมึงลงมาดิ
ไม่ตาย ไอ้เหี้ยตกใจ Enderman นะสัส
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตีกูเดี๋ยวมึงเจอเจ้าของเซิร์ฟไปก่อน
มึงก็รู้กูเป็นอะไร
พลังแห่งเจ้าของเซิร์ฟมารู้จักมาแล้วก่อน
ลบไป Enderman ก็ได้กูจะตีมึงตาย
กูเล่นจบล้างบางไอ้แมนเลยเดี๋ยวก่อน
เออเหี้ยแต่กูเล่นจบ
นั่นไอ้เหี้ยดิ
มึงเอาเตียงออกแล้วป่าวะ
ไม่กูเอาไว้ใส่นี่ ระเบิดใส่มังกรมันจะได้ตายไวๆมึงเข้าใจบ้างไหมเฮ้ย
ไม่ระวังไม่ดิ อ้าวไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรล่ะ อ้าว
ตัดตีตีงูเสียเวลา
เหี้ยทำอะไรมึงเนี่ย
อะไร
ตายใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ไอ้แลกกันเนี่ยโอ้ยโอ้ย
แหลกเหี้ยเลย
ไม่แลกก็ค้างกันแหละ คือถ้าเราฆ่ามังกรแล้วเราจบไปใช่ไหม
เออจบเลย
อ้าว
เอ้า
เฮียตกใจ อ้าว
อะไร <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> วางที่เกินโทษที
เออบ๊ายบาย
เฮ้ยบอสกูแลกไอ้เหี้ย
ก็ยังไม่ทำอะไร
อ่า อ่า ไอ้บอสไอ้เวนไอ้สัตว์
ใช้เวลาหน่อยโอ้เรียบร้อย
ข้าง อ่า
โอเคอ่ะต่อเลย
มาแล้วทุกคนกูตอนนี้กูยังไม่เข้าเลยเนี่ย
เรื่องของมึง
loading
โอเคมึงเข้ามาที่กูค้างเนี่ย
service มึงอะโง่ไอ้เหี้ยแม่เราเพอร์เซียเยอะ ไอ้เหี้ยแม่งเขาออกมาสองรอบไปแล้ว
จบนี่พิวๆกูเปล่า
ฮะ
จบนี่พิวๆก็
มาเหอะไอเวน รอเล่น <laughs> กูเล่นไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาอะไรมาขวางกูเนี่ย
ไม่บอก
เหี้ยเล่นอะไรส้นตีนส้นตีนเนี่ย
เออก็ออกมาได้บ่นอะไร
ร้อยไปที่
เออบ่นอะไรแล้วก็ออกมาได้ รอบต่อไปกูวางระวาแม่ง
มึงกลัวนี่ กูคว้างนี่กูข้างมึงว่าไงฮะ
ตาย กูจะตาย
เอ้ามันตายละ
ไม่รู้มังกรตายยังแต่กูตาย
ตายแล้ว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 แย่เอ้ายังไม่ตายดีว่ะเคลียร์เลือดไม่ขึ้นเลยสัส
อะไร เกม แปลไม่ออก
รถไปที่ Enderman ที่ทำไมมังกรตายกูล้างบางมึง
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมังกรตกใจหมด ไอ้เหี้ยเอ้ย หน้าส้นตีน ท<laughs> ำอะไรมึงไว้น้ำไหมสัส
ลงมาปลอดภัย
ทำไร
และกูค้าง โอ้ย
กูขุดลุ่มไม่เดี๋ยว
เรื่องของมึงกูจบแล้ว
ครับ จะรอเพิ่ม
โอเคไม่มีเตียงแต่มีอันนี้ระเบิดได้อยู่
จบเสร็จ
กวาดยังวะ กวาดแล้ว
กูเล่นแล้วของกูนะ ไอ้บอสกู
ไอ้เหี้ยแทนที่ลงมาเลย
ไอ้บอสกู
น้ำก็มี
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูก็วางให้แล้วน่ะ
อ้าวเฮียมาทางไหนเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวมันมีค้างคาวอ่ะ
กูขุดผ่านถ้ำอะ
อ้าว
น่าจะถ้ำที่กูขุดผ่านนะ กูวางน้ำมาให้แล้วไอ้เหี้ย รีบลงจะได้จบไอ้เหี้ย
ไม่บอสแต่ตอนนี้กูอยู่ทำไหนเนี่ย
ไม่บอก
อ๋อเห็นละไอ้สัสเอาไม่ใช่
อุ้ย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 ชิบหาย
ไอ้บอสทีพีกูไปดิ
เอ้ยมันตายไหมนะไม่ตาย
บอส
อะไร
ช่วยกูด้วย
กูตาย
ทีนี่กูไปนะ
ช่วยตัวเองไอ้เหี้ยกูยังช่วยเฮ้ยมึงมานอนเตียงเพื่อนกูเยอะ
เร็ว
ไหน
เอาไปห้ามึงหน่อย
มึงก็อยู่ข้างล่างเลย
กูหาไม่เจอไอ้เหี้ย
ไม่บอกแล้วนะ
เร็วๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย MLG ได้ป่ะครับ
คลิปบริษัท เร็วๆไอ้บอส
โอเค
เร็วไอ้เวน ถ้ามึงทำให้กูตายกูฆ่ามึงนะ
มึงก็อย่าเดินเท่านั้นอะ
ไอ้เหี้ยก็ขุดไปเลยว่าจะเจอเลยละ ขุดมาเจอเหี้ยค้างคาวเหี้ยแบทแมนนี่แหละ ไอ้เวน เดินเสียวเดินเสียวเออ
กูบอกให้อย่าเดินไอ้เหี้ย
ควาย กูไม่ตกลาวาแล้วไอ้โง่
เ
อย่า
ดี๋ยวมึงมาถึงเดี๋ยวก่อนอันนี้มึงตีมังกรไม่ใช่ละ
มันคุยอะไรละเอามองหน้ากูมานี่ดิไอ้สัสเอ้ามาอยู่ไหนวะ ไม่อย่าฆ่าสักหน่อย ไอ้เหี้ยเรื่องมังกร
ระวังล่าง
ตีคนละทีก็ตายแล้วมั้งสัส
จะตีก็ตี
ไปตีไอ้สัสกูไม่โง่มึงหรอก
เอาดิ เออ
แล้วไงต่ออ่ะ
ไม่รู้
เหี้ยมึงเอาไฟออกไปดิแต่ตีไม่ได้เนี่ย เฮ้ยมึงเหี้ยอะไรนะแมน ไว้ เขาโมสิกแจ็คไฟครับ
เอาดิ เอาเลยนะกูให้มึงจบเลยกูจบมาเยอะ
จะตายไฟเวน
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มึงจบ ได้เลย เอออ่ะ กูนึกว่า
เอ้ยกูข้อ
เออก็ให้มึงจบไงถือว่าเป็นไอ้นี่ตัวแรกที่มึงฆ่า
ลงไปดิสัตว์
วางน้ำทันไหม ทัน
กูลงมาทัน
แต่ลงไว้เลย
จะทำร้ายเลย
ลงไปดิ อะไรกัน
ชื่อบอสไอเวน
อะไรด่ามึง
เชี่ยมึงมาวางกูไอ้แม่เย็ด ที่กูวางลาวาตรงนี้ใช่ไหม
มึงก็เดินมาดิ
เฮียเอนเดอร์แมนที่กูล้างบางมึงวะ
มาแล้วตีเลย เออไม่ตาย
เฮียมึงตายยากไป
เหลือไว้ทำไมวะน่ะ
ขอกูขอ
เออไอ้เหี้ยโดนไฟกูยังไม่ทำอะไรเลยมัน
โอ้ยเฮีย แซงแห่งชีวิต
เหมือนไอ้นี่มันบินโดนไฟมั้งตรงนั้นอ่ะแล้วตายห่าเลย
เก็บก่อนเก็บก่อนไอ้นี่ไอ้หลอดแล้วไอ้หลอดขี้เกียจทำมันทำอะไรวะ
ไม่รู้กูโดดเข้าแล้วจบเกม ending เย่ see you again
When I see you again อ้าว
กูจบแล้ว
ทำไมกูเป็นอย่างเงี้ย
มึงไม่ได้โดดเข้าไง
โดดเขาหน่อย
บอร์ดตรงกลางมันอะ
เอาเหรอ
เออ
กูต้องโดดเข้า ไอ้หน้าไอ้เฮีย
<laughs> มึงไม่วางบล็อก
ไอ้เฮียไอ้เฮียกูจบดีๆก็ไม่ได้
เดี๋ยวกูไปวางน้ำให้
อยากมีฉากจบเขาเอาไปทำโปรเกม
ได้ไหม
ไอ้เฮีย
เอ้า
เร็วไอ้บอส
อ๋อ
อ้า
ไอ้เหี้ยมึงเห็นมึงยังกระโดดลงมาเนาะ
กระโดดมาทันไอ้สัตว์ไอ้โดดไม่ทัน
อ่ะ ตอนนี้ดีๆแล้วน้ำอยู่ไหนวะ
ไปกีตีกันเลยจ้ะ ไปแกตีกันเลย
เอา ฮะ
เอาน้ำมาเลยจ้ะ
เนี่ย
ไม่ต้องเสือกเลยจ้ะ
โกรธกูอีก
แหมวางทัน
เออ ก็แค่นะ
โอเคครับกูได้ฉากจบดีๆแล้ว
อ่ะ เออ วางไว้
ทำไร
ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้าหรอก ไม่น่าเข้า
ให้กูโดดไปไหนเนี่ย
ตายละวาตัวเองเหี้ย
โอเคครับทุกคนเราต้องมีฉากจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมโดดเขาไอ้นี่ก่อน
เออ
โอ้ย มา let's go Minecraft the ending
กด skip เลยก็ได้
ไม่
มานานแล้ว
จริงเหรอ
เออ
โอเคเจอกัน <laughs> ทุกคนผมจบแล้วนะครับตอนนี้ก็จบ part 3ที่เรียบร้อยครับ
ตายกูแน่
ก็ขอให้ทุกคน
โอ้
ร่ำรวยครับสวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้านะครับ
อะ
สวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้า
เหี้ยอีกเป็นอาทิตย์
ก็ไอ้คิดก็ล่วงหน้าไอ้สัตว์มึงคิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะอัพไหม
ใช่อีกอาทิตย์หนึ่งก็
เก็บละ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยลงไม่ตายละไอ้เวน มึงมามัวฟันกูไหมสัส มึงอยู่ไหนมึงมา
เฮ้ยเลือดกูน้อยกว่าเฮียฟันเฮียอะไรเล่า
มันต้องเสือกไอ้ตัด
เลือดกูน้อยกว่าเฮียฟันเฮียอะไรเล่า
มา เนี่ยมึงดูได้กูมีดาบลายฟ้าๆน่ะ
<laughs> ไม่เห็น ไม่เชื่อ
มาเนี่ย เฮ้ยไอ้เขี้ยว มาเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้ อยู่ไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่
เอ้
โอ้ย
ยไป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 
ไอ้เหี้ยโอ้ยไฟ
เดี๋ยวทุกคนก็เจอกันครับ
บ๊ายบาย
โอ้โหนี่บ๊ายบายครับทุกคนจบ part 3ที่เรียบร้อย บาย